สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะในตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ในตอนเช้าๆนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณจะ7โมงเช้าแล้วค่ะทุกคนนะคะ6โมงกว่าๆเกือบ7โมงแล้วค่ะ เดี๋ยว7โมงก็จะออกไปทำงานแล้วค่ะทุกคน อ้ายเพิ่นก็เกลี่ยข้าวหมาน้อยแต่เช้าเลยค่ะ ข้าวยังติดปากหมาน้อยอยู่จ้า <laughs> เพิ่งกินข้าวแล้วอะค่ะทุกคน เพิ่นก็มาอ้อนพ่อเพิ่นค่ะ แบบบ่อยากให้พ่อไปเฮ็ดงานนะคะทุกคน <laughs> อยากอยู่นำพ่อนะคะเนาะ มาอ้อนนะคะ ตาฮักตาฮักค่ะทุกคน <laughs> มาอ้อนพ่อนะคะ มาอ้อนพ่อกับอ้อนแม่เนาะ โอ้ย บ่อยากให้เราไปนะคะ มาเกาะแข้งเกาะขาเราค่ะทุกคน <laughs> นั่งเฝ้าเลยเด้อค่ะ นั่งเฝ้าเลย บ่ให้เราลุกไปไสนั่นแหมค่ะทุกคน <laughs> พอเราลุกไปก็แล่นวิ่งตามนะคะ เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ หมาน้อย มื้อนี้บรรยากาศดีนะคะเนาะ แดดออกแต่เช้าเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ เพิ่งกินข้าวอิ่มนะคะ พ่อกับแม่ก็เตรียมตัวสิไปเฮ็ดงานนะคะ ตอนเช้าเนาะ ให้น้องหมาเฝ้าบ้านนะคะ <laughs> พ่อก็บอกว่าให้เฝ้าบ้านเด้อ อย่าไปหาคาบของมาอีกนะ มักค่ะ เพิ่นมักคาบของ คาบถุงขยะ คาบเกิบ คาบอิหยังมาเนี่ยล่ะจ้ะ ซะของนำจ้ะทุกคน มาฮอดนี่รกอึ้งตึงเลยค่ะ <laughs> ก็ต้องมาเมิน มาเมินแล้วก็คาบมาอีก เฮ็ดรกอีกค่ะทุกคน เสื้อผ้าที่ตากไว้ ถ้าตกจั่งซี้ เพิ่นก็มากัดเล่นนะคะเนาะ เอามาย่องเล่น <laughs> เบิ่งพ่อเพิ่นพู้นนะ เพิ่นก็มาเคียงข้างพ่อเพิ่นดีดีค่ะทุกคนนี่ เพราะว่าพ่อสิไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ ไปหาเงินมานะคะ เพื่อมาซื้อข้าวซื้อน้ำนะคะ ให้ลูกๆกินเนาะ <laughs> เพิ่นบอกลูกเพิ่นนะคะ ว่าเฝ้าบ้านเด้อ พ่อสิไปเฮ็ดงานหาเงินแล้วนะ เพิ่นก็อ้อนพ่อเพิ่นเด้อหั่นค่ะนะ เอ้ย ตาฮักคักค่ะทุกคน เบิ่งแหน่พู้นนะ สั่นหางดิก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  สิขึ้น สิกระโดด สิกอดพ่อเพิ่นนะคะ เบิ่งดูพู้นนะ โอ้ย <laughs> สิขึ้นกระโดดกอดพ่อเพิ่นเลยค่ะเนี่ย บ่มีไผยอมไผเลยนี่ค่ะทุกคน มันแสนรู้คักคักค่ะทุกคน หมาน้อยเนาะ แสนรู้คักค่ะทุกคน ก็เป็นหม่องนี้ค่ะ หม่องนอนเพิ่นนี่นะคะ อยู่ข้างบ้าน <laughs> เจ้าลาเต้นะคะ คาปูชิโน่นะคะ ลาเต้กับคาปูชิโน่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นกะแหล่งน้อยนะคะเนาะ <laughs> เอ้ย เล่นกับพ่อดีคักนะคะ สั่นหางดิกๆ เล่นกันให้พ่อเบิ่งนะคะ พ่อละโอ้ยเนาะ พ่อก็บ่อยากไปเฮ็ดงานเลยค่ะ เห็นลูกมาเฟียเนาะ <laughs> เพิ่นนะ ไอ้กะแหล่งน้อยก็มาละ เพิ่นนะ เอ้ย เล่นกับพ่อเพิ่น <laughs> รักพ่อครับ รักพ่อครับ เพิ่นอ้อนพ่อเพิ่นนะ พ่อเพิ่นมาฮอด พ่อเพิ่นก็เอาอาหาร เอานั่นเอานี่ให้กินดีดีค่ะทุกคนนี่ เพิ่นก็นั่งเฝ้าเด้ นั่งปล่อยพ่อไป พ่อเพิ่นก็ใจดีค่ะ <laughs> แต่เจ้าลาเต้นี่ โอ้ย ติดพ่อคักค่ะ ลาเต้นี่ติดพ่อกว่าหมู่เลย ลาเต้นี่ สั่นหางดิกๆ นะคะ พุ้นน่ะ เพิ่นญาดถุงกันแล้วบาดนี้ ญาดถุงขยะกันแล้วค่ะทุกคน ตีกันแล้วบาดนี้ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน ความสุขของเฮาเนาะ ได้ตื่นมา มาเล่นกับหมาน้อยก่อนไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน ก็ได้มาถ่ายนะคะ บรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะคะเนาะ อัปเดตเพิ่นนะ เพิ่น โอ้ย แย่งกันนะคะ สามตัวก็กำลังดีนะทุกคนเนาะ เพิ่นให้เพิ่นมีหมู่มีพวกนะคะ พุ้นนะ เล่นนี่เพิ่นสิคาบขยะเล่นนั่นเล่นนี่ คาบนั่นคาบนี่มาค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้ว ถอยรถออกไปแล้ว <laughs> เพิ่นยังคาบขยะคาบถุงนะคะ <laughs> เพิ่นก็อยู่นำกันนั่นล่ะค่ะ เฝ้าบ้านให้เนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็เป็นหม่องที่ของเพิ่นเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีเป็นทางผ่านนะคะเนาะนี่ ขับรถมานะคะ เจอดอกบัวนะคะ ดอกบัวแดงนะคะ ในสระนะคะ กำลังบานนะคะ ในตอนเช้านะคะเนาะ บานสวยๆ ค่ะทุกคนนี่ ดอกบัวแดงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เพิ่นสะท้อนกับแสงแดดตอนเช้าๆ นะคะเนาะ นี่ค่ะ น้ำก็จะเป็นขุ่นๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอดีฝนตกนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะทุกคน บัวแดงนะคะ ใบไอ้ตัวสายบัวเพิ่นน่ะก็กินได้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเราก็สิเอาสายบัวนี่ล่ะค่ะมาเฮ็ดอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่เกิดเต็มเลยค่ะทุกคน เอาสายบัวนี่แหละค่ะ เอามาเฮ็ดอาหาร ก็ลอกเปลือกออกนะคะเนาะ เอามาแกงก็ได้ค่ะ แกงใส่ปลาหรือแกงกะทิ แกงกะทิสายบัวจั่งซี้นะคะ หรือว่าเอามาตำเป็นคล้ายๆส้มตำน่ะแหมค่ะ เอามาตำใส่ เขาเอิ้นว่าหยังก่อล่ะ กุ้งนะคะ ตำกุ้งสดสายบัวจั่งซี้นะคะ นะคะ หรือเอาตำเฮ็ดเป็นคล้ายๆส้มตำนั่นล่ะค่ะ ตำใส่ตำป่าตำหยังจั่งซี้ก็ได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีแมลงปอนำเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ลำไยเห็นดอกบัวงามๆนะคะเนาะ ก็ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก่อนไปเฮ็ดงานนะคะ สดชื่นเลยค่ะทุกคนนี่ ดอกบัวนะคะ ยามมื้อเช้า สวยงามเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าก็เป็นหนาวๆจักหน่อยค่ะทุกคน โอ้ ดอกบัวสวยนะคะเนาะ คิดพ้อตอนเด็กน้อยอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ส่วนมากบัวจั่งซี้ก็จะเกิดในห้วยในหนองนะคะ ในห้วยนะคะ พ่อก็จะไปเอามานะคะ ไปดึงสายบัวมา ก็มาเฮ็ดกับข้าว แกงใส่ปลาก็แซ่บค่ะทุกคน แกงใส่ปลาข่อ ใส่ปลาเสี่ยมนะคะเนาะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ดอกเพิ่นสวยนะคะเนาะ โอเคค่ะทุกคน ลำไยก็นำคลิปนี้มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ลำไยฝากนะคะ กดติดตามให้กำลังใจลำไยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ